มันชนมึงละ
ต่อสู้ ไอ้ เกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับ ต่อสู้กับเด็กครับ อ่าต่อสู้กันเร็ว พร้อมต่อสู้หนึ่งสองสามอื้อ <laughs> สู้กันสู้กันไหม สู้กันเลย เก่งเหรอ
อันนี้
เก่งเหรอ
อันนี้
สู้กันอีก เอาแล้วแล้ว ผลักหัวเลยผลักหัวเลย เอ๊ะ เขาคือเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
ว่าเก่งมาก
เออเอ๊ กำลังต่อสู้ต่อสู้
ตัวนั้นมันเป็นตัว
เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเจ้าถิ่นเย้ น่านี่จะสู่ต่ออยู่
หลายหลาย
<laughs>